ขอ ให้โปรดนะเถิดนะนอเจ้า พระข้า ด้วยชาวประชา นี้ยากไร้พระโพธิ สัตว์นะตรัสปราศัยว่า ไม่เป็นไร ดอกนะพวก พระ
พระสงฆ์ที่ทรง พระชานา ตมา ละไม่ห่วงห้ามห่วงตนา นี่เลิกเราจึงนึกน่าเป็นขามเราอยากจะข้ามไปโพธิญาณขอให้ เรา ได้สำเร็จ ไปนาประสานเพลง ยอดอ ลาลาหากเราล่วงลับมาดับมาสังขารให้พ้นบ่วงมา ก็แก่งนโลกเดีย แล้วเสด็จลงจากหลังกระชานจุ
ขอ ให้โปรด